นะครับวันนี้ผมไปได้อุปกรณ์ตัวนึงมา ตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยยกแม่แรงนะครับ เป็นตัวช่วยยกแม่แรงเอาลงนะเพื่อนๆก็ปรับตรงนี้มานะครับ ปรับมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ มันก็จะสลับไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็เอาลงเลย ง่ายนะครับ มันเอาลงเอาขึ้นเอาลงก็ง่ายนะ แทบไม่ต้องออกแรงเลยนะ ผู้หญิงก็ทำได้นะเพื่อนๆใช้เมียทำก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเนี่ยมันเริ่มลงแล้วนะ
ถ้าใช้ได้นะ
ใช่ เพื่อนๆถ้าใช้ได้ก็ใช้เลย แต่ถ้าอยู่น่าจะประเด็นหลังจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำเองนี่นะครับ ใช้งานง่ายเป็นก๊อกแก๊ก น้ำหนักเบาด้วย ทีแรกผมคิดว่ามันจะใช้ไม่ได้นะ เห็นมันก๊อกแก๊กเกินไปก๊องแก๊งเกินไป แต่พอมาลองใช้ก็ดีนะ ดีกว่าเอาไขควงมาหมุนนะครับ กว่าจะลงนี่นะ เดี๋ยวผมจะวางไว้นะครับ เอาติดรถไว้เลยนะครับ เห็นไหมว่าตัวมันนิดเดียวเอง ใส่ไว้หลังรถได้เลย ใส่ไว้หน้ารถก็ได้นะครับ นี่ ถือว่ามันน้ำหนักเบาด้วย เวลาเราจะเปลี่ยนล้ออะไรเปลี่ยนยางอะไรเอาตัวนี้ก็จะง่าย ๆนะครับสำหรับที่เป็นแม่แรงธรรมดานะ ใช้ตัวนี้เป็นก๊อกแก๊กช่วยก็จะง่ายขึ้นนะ เพื่อนๆอยากได้เดี๋ยวผมวางไว้ลองเข้าไปดูกันนะ